เอมิเรตปะ
เอมิเรต
และนี่ล่ะคะ
บัณฑิตสาวค่ะ
บัณฑิตสาว
ตัวแม่ตัว
แอน
fierce ตัว
ตัวแม่ตัว fierce
โยโย
เยอะเยอะ
อ่ะตัวเกย์วัฒนธรรม
นะคะ เพราะว่า
นึกว่าเป็นผู้โดยสารชาวต่างประเทศนะเนี่ย
โอ๊ย
ไม่ตั้งตอนแรกที่มา ไม่ใช่เพราะว่าปกติเขาจะเรียกรถ
อ๋อรถคันใหญ่
อ่าไม่ใช่หรอกคุณลุงพอดีพวกหนูตัวใหญ่ หรือเรียกกันใหญ่นิดนึงค่ะคุณลุงค่ะนะ คุณลุงเปิดเพลง taste หนูมากเลยนะคะนี่ เออ อีกหน่อยหนูจะเต้นโชว์แล้วนี่นะจินตลีลานะ
โอเค
เออ จะลองแก้บน
สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง สวยแต่ไปเลยค่ะ
เกิดแบบไร
อืมแต่ว่า
จะเป็นยัง
จะใช้เวลากี่ชั่วโมง
คิดว่ายังไงคู่ที่สอง
ว่าห้าโมงเย็นปะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอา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 อีก
เออ
ฉันว่าอย่างนี้แน่โอ้ไม่ยอมกูอีก
เออเออ
กูไม่ยอมอีเฟอร์หรอก กูจะยอมมึงเพื่ออะไร แม่กูส่งมาจากหัวเมืองนะ หัวเมืองทางภาคอีสานกูจะยอมได้ไง
เออ ยอมไม่เป็น
พวกเมืองใต้ก็ไม่ยอมค่ะเพราะไม่เคยแพ้ไม่เคยทำ
เออ
เออ
ตาม
ไปไสกะไป EP นี้ไปไหนกันคะทุกคนค่ะ
ไปถ่ายรูปกันค่ะ
ไปถ่ายรูปกันค่ะ
อ่าที่ไหนเอ่ย
ที่ museum
สัก สักที่
เออ
ไปตะวันแดงกันค่ะ
เออ
หรือว่าเย็นนี้ dinner at ตะวันแดงเอาไงอะ
เอออะ ได้เหรอ
ได้นะ
เอออุ้ยแต่ว่าก็ได้นะ
นะ
ได้ไม่ติด เออ
แต่ชุดฉันก็ได้อยู่
ก็ใส่ส้นสูงไปไงแล้วก็
เอาทำไมอ่ะได้
ชุดฉันอาจจะยังนะ
เออ
คือวันนี้จริงๆแล้วเรามีนัดถ่ายรูปรับปริญญา
เออ
คุณผู้ชม เรียกว่าอะไร
คุณผู้ชมทางการมาก
จบ
ติดนักข่าวนิดนึงค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดู
พวกเองพวกข้า
โล location แรกว่าพวกข้าพวกข้าจะไปไหนกันแต่ว่าเอาจริงๆ
เออ
พวกเองว่าข้าแต่งตัวเหมือนวันรับจริงปะ
เออ
ดู
อันนี้จะเป็นแบบเอมิเรตปะ
เอมิเรต
และนี่ล่ะคะ
บัณฑิตสาวค่ะ
บัณฑิตสาว
ตัวแม่ตัว
แอน
fierce ตัว
ตัวแม่ตัว fierce
โยโย
เยอะเยอะ
อ่ะตัวเกย์วัฒนธรรม
นะคะ เพราะว่า
เออ
สีมะคาที่แปลว่าสามัคค
เออ เจีอกันนะคะทุกคนค่ะ พวกเราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ
นึกว่าเป็นผู้โดยสารชาวต่างประเทศนะเนี่ย ไม่ตั้งตอนแรกที่มา ไม่ใช่เพราะว่าปกติเขาจะเรียกรถ
อ๋อรถคันใหญ่
อ่าไม่ใช่หรอกคุณลุงพอดีพวกหนูตัวใหญ่ หรือเรียกกันใหญ่นิดนึงค่ะคุณลุงค่ะนะ คุณลุงเปิดเพลง test หนูมากเลยนะคะนี่ เออ อีกหน่อยหนูจะเต้นโชว์แล้วนี่นะจินตลีลานะ
โอเค
เออ
คือตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแม่โอลีฟ
เราก็มาถึงสถานที่แรกของเรานะคะ แต่เขานะคะห้ามถ่ายชุดรับปริญญานะคะ
เออ
ในวันเสาร์อาทิตย์ถ่ายได้แต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่งน้อย
ไม่ไม่อังคาร อังคารถึงวันศุกร์
อังคารถึงวันศุกร์
เออ
ซึ่งน้อยมาก
แล้วคือทุกคนมาแล้วท่าดา แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เช็ค
มันเลิศเลยแหละ ไม่ได้เช็คกันไม่ได้ทำกันบ้านมาในข้อนี้นะคะก็
เออ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อแล้วโยก
ก็จะโยกย้ายแต่คือคนละคนละโยกกันเลยนะ
เออ เดี๋ยวจะไป All Season ต่อ
ใช่
เป็นไงมารอดูนะฮะบงไปแล้วหนึ่งที่ All Season จะเป็นไงรอดู
รอดูเลย
เออ ปลุกใจปะเออ
มันสู้ชีวิตไงหน่อยอ่ะ
ขอซูมปากหน่อยเพราะว่ามันจุดสนใจมาก
เหยอะปะ เหยอะปะ
ถ้าใส่กระบังหน้านี่ไม่พร้อมลำปะ
สุยชาย
เออไหวเนี่ยอะไรนะ ถ้าได้อะไรนะ ถ้าได้คู่ดีอะไรนะ
ฮะ ฮะ
ไอเพลงอะไรนะแก้บนอะรับแก้บนอะ
เออจะลำแก้บน
รู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อน้อยนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นนโยบายของเขา
เออ
เดี๋ยวเราไปที่ใหม่ไม่เป็นไรจึ้งกว่านี้
โอเคค่ะ
เราจะถึงประมาณบ่ายสามสี่โมงแรง
อืม
อุ้ยสี่โมงเย็น
ตกอีสานเหรอแม่
ตัวอีสานนิดนึงอ้าว
ไปแม่อะไร ตีสี่ตีสาม
ภาษาใต้
คนใต้เขาเรียกว่าอะไร
สี่โมงเย็นอ่ะ
ตี ตีหมดอะอะไรก็ตีหมดอะ
ดีมาก
อ้าวแล้วมันจะแยกไงเที่ยง
กติเซวันเย็นนะไซวันเย็นเมื่อเช้าอะแบบ
เซวันเย็น
ปกติเซวัวชากติเซวัวชา
ของฉันก็สี่โมงแรง รถวันนี้นะคะรถคันนี้คือมีหลายเชื้อชาตินะคะ
ไม่แต่ว่าคนภาคกลางแปดโมงเขาเรียกสองโมง
ใช่ใช่เขาจะพูดสองโมงสามโมง
อืมใช่ใช่
แปดโมงอะเรียกสองโมงเก้าโมงก็เรียกสามโมง
คนที่มหาลัยบอกเจอกันห้าโมง
อืมห้าเขาบอกกูห้าโมงนี่กูมาห้าโมงเย็นนะอีดอก
ห้าโมงเช้าไง
เออ อย่ามาบอกอย่างเงี้ยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อยากจะร้องไห้อีดอกฝนตกไปทั้งวันอีดอก
เอาไงอ่ะคุณแม่
ฝนตกมาอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมหามันตกแรงมากเลย
โกหกรอดไหมครับคุณแม่ วันนี้ได้ไปนั่งรถเล่นหรือเปล่า
วันนี้นั่งรถเล่นรอบกรุงเทพรอบ
เศร้าอ่ะ คลิปวันนี้เนี่ยก่อนต้องต้องร้องไห้นะเก่ง
หิวไหมไปกินข้าวกันก่อนไหมคะ
เออ
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรกิน
แต่งหน้าแต่สายที่เราพอจะได้ถ่ายเย็น
พาไปกินอันนี้เลย
เช้า
พวกกระเทยมาถึงก็กินกันก่อนเลยนะคะ
ไม่หิวไม่หิวนะ
ไม่หิวเนาะแต่ว่าแอมหมดแล้ว ไม่หิว
ปกติอ่ะ
เออ
ฉันกินอะไรปะกาแฟถุงส้มตำหมูปิ้งเนาะวันนี้กูกินอะไรนี่ค่ะ
เออ
แซนด์วิชสลัดไข่นะคะกับ
อ่า
caramel potato
เออ
เออ
เลิศเลยล่ะสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เหมือนไม่เคยมีอยู่จริงสวยกับปันเลยค่ะ
สวยแบบร้าน
แต่ว่าสวยเหมือนปลา
เขาเป็นพับทองได้ไหม
เหมือนสวยเหมือนคลีโอพัตราเลยค่ะ อย่าเพิ่งรีบตายนะคะความสวยเดี๋ยวให้โลกนี้ก่อนนะคะ
คือว่าฝรั่งจ๋านะฝรั่ง
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
รู้เลยว่าฝรั่งจ๋าจ๋าปะฝรั่งจ๋าปะฝรั่งฝรั่ง
อ๋อ
อร่อย
君の虜になってしまえばきっと
อันนี้อร่อยนะ
แต่อันนี้เรา
คือแบบฝรั่ง
กินอะไรไหมเดี๋ยวไม่ครบองค์
อร่อยนะอืมอร่อยอ่ะเพื่อน
อร่อยมาก
เออก็อร่อย
君の虜になってしまえばきっと
อร่อยมากอ่ะอ่ะตากล้องด้วยไปค่ะเย้เติมเกย์นะคะ
มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่อร่อยนะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อ
พี่ที่มันคือซอสอะไรอ่ะ
ไม่น่าจะเหมือนจะบอกอะไรปะเขาได้นะคือแต่งหน้าตั้งแต่แปดโมง ตอนเนี้ยบ่ายโมงยังไม่เริ่มอะไรเลย <laughs> นั่งรถเล่นกันทั่วกรุงเทพ
ค่ารถพันกว่าแล้วอ่ะ
อืมค่ารถพันหนึ่งละยังไม่ทำอะไรเลย เราเป็นคู่แรกที่มาถ่ายนะฮะ
ใช่ค่ะ คู่นิเทศศาสตร์แบบปังเวอร์
เลิศๆเลยล่ะค่ะพร้อม reference ข้างหน้านะคะ
ทางคณะทำไมมีเพื่อนอยู่กันสองคนอะถามหน่อย
จริง ๆ อ่ะ เรียนมาเนี่ย เรียนมาสี่ปีอ่ะ มีกันอยู่สองคน
ดูสิ
คือ
มีกันอยู่สองคน
คือเราเลิศเกินจนไม่มีคนคบหรือว่าไง
อาจจะเป็นตัวแม่เกินจนไม่มีใครแบบกล้ามาแบบเฮ้ยเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมไม่กล้าคุยฉันว่าแบบนี้
เพราะว่าเรามันเลิศเกินแล้วคือหน้าอาจจะดูหยิ่งแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่จริงเลยบ้าบ้าบอบอ
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งคู่
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวอีกคู่สอง
ไอแดงกับไอ้น้ำเงิน
แต่สภาพตอนนี้คือ
คือโดนน่าเกลียดแล้วอ่ะถ้าเราถ่ายไปกี่ชั่วโมงนะ
ถ่ายไปหนึ่งชั่วโมงนิด
หนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะนะ
ๆเออเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าคู่ที่สองนั้น
จะเป็น
จะใช้เวลากี่ชั่วโมง
คิดว่ายังไงคู่ที่สอง
ว่าห้าโมงเย็นปะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอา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 อีก
เออ
คิดว่าอย่างนี้แน่
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะอ่ะเอางี้ให้ทายก่อนว่าคำพูดแรกของโอลิฟจะพูดว่า
นานมาก
นานมากแม่ มาดูกันนะฮะว่าคำแรกเขาจะพูดว่าอะไร
ง่วงมากแม่
แม่คำพูดแรกของแม่โอจะพูดว่าอะไร เป็นไงบ้างคะ รอนานไหม
รอนานมากค่ะก็เทหลับไปแบบนึงแล้ว
เปนะคะคำพูดแรกของแม่โอต้องพูดว่านานมาก
นานมากอีดอกเรียกว่าถ่ายสุดทรพจน์
เออส่วนทรพจน์ทำอะไรไม่โอ อันนี้เวลาล้างหน้าคือน้ำหนักลงโลหนึ่งเลยปะ
ลงไปสองโล
สองโลเลยดอว่าจาก
ลูกแบบว่าถูกอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยัดเข้าใน
เออ เออเลิศๆนะคะ แต่ขอดูรองเท้าหน่อย ว้าวคิดเตียนอะไรเอ่ย
ลาพูตองบอกเลยว่าข้างนอกถ่ายคุยกันเยอะมากใช่ปะกูออกไปตายหมด
เออ เดี๋ยวรอชมนะ
รอชมเลยตายหมดแน่นอน
อะไรนะ
ไม่น่าออกไปได้แล้ว
ไม่ได้ไล่นะ แต่ว่าไปได้ละ
มาค่ะเซตสองเริ่มขึ้นละไงคะเก้งทันยาอันนี้เป็นเซตสองนะคะ เซตชุดแดงละนะ เจ็บตีนมาก
รอบนี้ถ่ายรวมนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรวมกันนะคะ เมื่อกี้สองชั่วโมงที่สองคนนี้ไปถ่ายมา
เก้าร้อยกว่ารูป
เก้าร้อยกว่ารูป
ผู้ฉันฝนไม่ตกสามร้อยกว่า
เออ
ไม่ฝนมันตกฉันเลยถ่ายแก้ไงเก้าร้อยกว่าลูก
ไม่พี่นาทีฝนฉัน ฉันก็ฝนตกได้แค่สามร้อยชั่วโมงเดียว
แล้วรูปคู่เขาเยอะมาก
เออ
แม่ลูก
ตอนแรก
แม่ลูกหรือผัวเมีย
หล่อนน่ะผัวเมียกับเมียมา
ขึ้นได้เลยแต่งงานวันที่เท่าไหร่กูกับมึง
จริงไม่แล้วกูคืออะไร แม่เจ้าสาว
เออ
ฉันได้เลยฉันได้เลย
ยังไง
ก็คือเรียงแถวกาวแล้วก็เดินเดินเดินชิดชิดชิด
ไม่ก็คือว่าเขาก็ทำการบ้านของเขามาแล้ว ฉันไม่ทำการบ้านอะไรเลย ฉันรอถ่ายอย่างเดียวนะที่เกิด
เออแต่แดดดีนะ
แดดดีแดดดี
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
แดดร้อน
ร้อน
มาทินนกรสลาเบกไป
ไกล
ไงแม่
ฉันว่านิ้วก้อยมันลองกรีดแล้วแหละของอีเฟิร์นนิ้วก้อยมันลองกรีดแล้วเว้ยนะเออ
โยกอีกโย
ยกอีกยกยกต้นยงขึ้น
โยก
โยงขึ้นเออเยงอาจจะอยู่แล้ว
เยงอีก
เยงเยงขึ้น
เดี๋ยวก้อยบอกว่าอะไร
นิ้วก้อยอีเฟิร์นอ่ะ ก็ลองกรีดแล้วตอน
ไม่แต่อันเนี้ยยังดีนะ แล้วนิ้วก้อยที่มันรวมกันในเนี้ย
เส้นกูดูเลือดที่ตีนกูแดงหมด
นิ้วก้อยไม่ขออีเฟิร์นยังพอว่า
รองเท้าร้องกรีดอันเนี้ยรองเท้าร้องกรีดแต่อันเนี้ยนิ้วตีนร้องกรีดเพราะว่ามันรวมกันอยู่อย่างนี้
มันรวมกันอย่างนี้ มันอย่างเงี้ยว้าวอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันกรีดอย่างงี้แล้วอ่ะมึงไม่ไหว
เอามามาไม่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูบ้างเดี๋ยวกูบ้างเดี๋ยวกูไปบ้างอีเองกูไปบ้างกูไปบ้าง
อ่าอย่าไปยอม
โอ้ไม่ยอมกูอีก
เออเออ
กูไม่ยอมอีเฟิร์นหรอกกูจะยอมมึงเพื่ออะไร แม่กูส่งมาจากหัวเมืองนะ
ใส่เสลี่ยงไป กูจะตบปากอีสำเภางาม ให้ทุกคนได้ดูเป็นขวัญตา ไป
หัวเมืองทางภาคอีสานกูจะยอมได้ไง
เออ
เออ ประตูสู่อีสานกูจะยอมไม่ได้ดึงเกง
เออเชิดอีกเชิดอีกที่บอกว่าหิวปากสั่นเลยเหรอเป็นไง
สั่นทั้งตัวตอนเนี้ย
ไม่ใช่ว่าแบบว่าปกติเขาจะหนาวปากสั่นอันนี้ หิวปากสั่น ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ห้าโมงแล้วค่ะ
ห้าโมงยังไม่ได้กินอะไรเลย
อุ้ยทำไมกล้องสวยจัง
เออ
เห็นกล้องไม่ได้
หัวเมืองอีสานยอมไม่เป็น
พวกเมืองใต้ก็ไม่ยอมค่ะ
เออ
เห็นไหมอืมมาสิบิ๊กเด็กกูเยอะนะอ้าวดูเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกอะไร เนี่ย มารำแข่งกับกูไหม มาสิ
พอไม่เคยแพ้ไม่เคยทำตาม
ไงล่ะ แม่แท็บหน่อยเร็ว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 
โอ้ปากมันแดงก็
เออ
กูให้อ่ะ
คือแบบว่าไม่รู้นะว่าไอ้ปกคอกับสีปากสีสีอันไหนแดงกว่ากัน
สีแดง
นี่แหละ signature ต้องมีมือนะ
ของฉันเมื่อก่อน
เออเอออ่า signature ต้องมีมือ เออ
ตีน พี่บัณฑิตสิ่งหนึ่งที่พี่บัณฑิตจะต้องแลกก็คือโต๊ะ
เออ อ่า
ใครจะรับปริญญานะคะ จะต้องเตรียมเท้าให้ดีๆ
เออ
แต่ถ้าใส่ผ้าใบอะไรเงี้ยก็ได้ แต่สำหรับคุณผู้หญิงที่แบบเลิศเลิศรักสวยรักงามจะต้องส้นสูงเท่านั้นถึงจะต้องออกกำลังกายเท้าให้ดี
ไม่ใช่ว่าแค่ไม่ใช่แค่ผู้หญิงต้องส้นสูงนะ
ไม่ไหวแล้วอีนิวกูเจ็บตีนมาก
เอาไม่ไปถ่าย
ไม่เอาไม่เอาฉันได้ละมากุ๊ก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 ยังไงคะ หัวเมืองทางอีสาน
เจ็บตีนมากอี
แม่ลูกผูกจิตเวอร์
คือ
เขาเรียกว่าอะไร
สอนให้ดูว่า คนเรานะคะ
ใช่ไหม
คนเราไงคะวิว
อะยังไงคะ
ไม่สายในการเรียนนะคะอายุมากแค่ไหนแล้วก็เรียนได้นะคะ
ถ่ายออกมาเป็นไม่ได้ feel เพื่อนนะ feel แบบแม่พาลูกเรียนจนจบพร้อมกัน
อุ้ยอุ้ยอันนี้ได้นะเอามาแกะเอามาแกะ
โอ้โหเอาไงอะแม่ลูกผูกจิต โอ้โห เอาไงอะคุณพี่
ยูทูบเบอร์
โอ้โห เอาไงคุณแม่
จากอเมริกาปะ
ว้าวร้องไห้มากค่ะ
ดูดิอะไร สวยมาก
สวย
เลิศที่สุดแล้วว่าในสามโลก
จะลงชุดนี้ไป
เลิศไหมคะ
เลิศเลยแหละค่ะเอเนจีมีนะคะแต่ตาอาจจะล้าหน่อยนะแสกกลางไม่ตรงด้วยวันเนี้ยใช่ปะ
จบด้วยที่ร้านไหนคะ
ตีหน่อย
ตีน้อยรับจบค่ะ
ไม่เอากระเทียมปะ
เอาว้าว
เพราะว่าตีนอนรับสดสุด เก่งอยากพูดอะไรไหมคะ
ยังไม่มี energy ตอนนี้
นะขออนุญาตนะคะตอนนี้ขออนุญาตหนึ่งนี่ นี่ นี่ นี่
เออ
ถอนขนตาออกก่อนไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพอกินแล้วทุกคนก็จะมี energy ขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
รอสักเดี๋ยวนึงนะคะพวกกระเทยมาโหหิวนะคะ
หิวมากอีดอก
กระเทยมาโหหิวเหรอ
อืม
นี่ไงหิวจนปากสั่นช่วยกินให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคิดว่าวันนี้กินหมดไหมคะ
ไม่เหลือกินให้หมดทั้งร้านอะวันนี้ดูนะว่ากินไปสักประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวก็จะแบบ อะให้ทำ
เออเออเออ
รู้ให้
เห็นไหมล่ะคะ เมื่อกี้แบบสังเศร้าซึมอยู่เลยค่ะเพราะอาหารมาเห็นไหมทุกคนดีดหมดเลยเห็นไหมล่ะเออ เห็นไหมล่ะ
ปากสั่นหมดเลยอะ
อ่าขอตัวไปกินก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไปช้อปปิ้งค่ะ
เดี๋ยวเราจะช้อปปิ้ง
นะคะ ลูกชิ้นไอโอค่ะ ต่อไปรอเลยเดี๋ยวนะนี่ลูกชิ้นไอโอ
กินไรโอ
นะอุ้ยอะไรอะนางอีจังโกโก้เหรอ
โกโก้คุ
รถเนาะ
เขาดูเลิศจัง
ใช่
แดนเนรมิต
เนี่ยลามิด
กินเสร็จแล้วยังมาเดินตลาดต่อยังจะแดกกัน
ใช่
ก็ถือว่ามาให้เอาให้คุ้มค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลาทั้งวันกับเพื่อนเนาะ
เออ
นี่ไงมีคนละ
เออ ไม่
คือท้องตอนเนี้ย
you have baby
No
yeah
You have a baby
อย่าอาย
I have baby I'm real ready นะ
ฝนตกนิดหน่อยแต่ก็กำลังดีไม่ร้อนมาก
กำลังดี
ฝนตกแล้วร้อนเหรอ
ไม่ร้อนมาก อย่าทำหน้าอ่อมกันได้ปะ
มึนเนาะ
เออ
นานๆเจอเพื่อนบอกสีบอก
จริง
อย่าอ่อมสิแม่โอ
ไม่อ่อมไม่อ่อม energy energy ไม่อ่อมไม่อ่อม
อย่าอ่อมเจอนานๆเจอเพื่อนนะห้ามอ่อมเข้าใจไหม
เจอเพื่อนแล้วห้ามอ่อมนะ
ฉันอิ่มแล้วฉันก็ง่วงไง
บอกเลยว่าลิปอันเนี้ยคือลบออกแล้วนะคะทุกคนแต่คืออะไร
เออ โดนตบโดนตบเลยปากเป็นอย่างนี้
เลอะ ถูกนะโอ้ยมึงหมาน่ารักมาก มาดูกันนะ น่ารักจังเลย
แต่ถ้ามันถ้ามันแง้มมึง
กลัวแอบจังเลยอะ
แม่โอไปจอยแล้ว
ยำยี่สิบบาท
เร็ว
อันนี้คืออะไร อ๋อ มีดนตรี
เงินตีด้วยอะ
นี่ถ้าโอเต้นนี่ว่าคนดูเยอะแน่
เออ ถ้าโอ
เลยเหรอ
เอาไงอะโอ จีจะเป็นมีมเลยนะ
อุ้ยเอาเขาไลฟ์สดเธออายคน
ตรงนี้ตรงนี้ปะ
เลยปะ
อะ
เลย
เออ
อะยังไงแม่โอเร็ว
แต่จริงๆแล้วแดนเซอร์เก่าที่เต้นเก่งที่สุดคือ
แดนเซอร์
เซนเซอร์เหรอ
คนนี้
แดนเซอร์เก่านะ
อาจจะยังนะ
To be number one ยังไง
อาจจะยังนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะคลอดบุตรนะ
เออ
มันไม่ได้นะ
เขิน
ไปเดินดูเสื้อผ้าไหม
ไปก็ได้ อุ้ยไปดูบ้านผีสิงไหม
ไปเด็
เออ
คนเยอะจัง ไม่เอาไม่อยากเข้า
ไม่เข้าดิ แต่ว่าเดินดูข้างนอก
ไปดูเฉยๆไปดูเฉย คืออะไรอะว่าจริงๆเหรอ
เอาไง ฉันรู้ว่าในใจคุณคิดอะไรอยู่
ไม่แบบว่าผีสิงน่ากลัวหรือเปล่
เออ
เออ
า
ไม่มันน่ากลัวปะคนเขาเลยเข้ากันเยอะเหรอ
อะลองไปดูสิป่ะ
เราไปดูไหม
ผู้ชายเยอะอยู่นะเก่งลองปรับฝั่งตรงข้าม
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทคุณแม่
ห้าสิบข้างในมีอะไรเหรอ
เออ ไปดูสิ
ห้าสิบบาทอะ
อะไป มาเดินแกล้งๆก่อน
เดี๋ยวแกล้งกลับปะอุ้ยมันจะยุบปะไม่ยุบ
เข้าเหรอ
โอเค เราดู
แล้วมันอยู่ข้างในอะแม่มันแม่ไม่คิดว่ามันจะเก็บเสียงหรอ
ลองดูลองดูลองดูมา
มันมีบ้านผีสิงด้วยแหละ
มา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 
อะมามามาลองดูลองดู นี่ไงก็มีเสียงกรีดเสียงอะไรอยู่นะอะเข้าไปดูว่าใครจะกลัว
ฉันต้องเตรียมยาความดันปะ
โอ้ฉันไม่เข้าค่ะ ใครจะเข้าเดี๋ยวฉันรอ
ฉันยัง
มันไม่น่ากลัวหรอก
อาจจะยังนะ
ไม่เข้าแล้วฉันกลัว
ไม่อีเก่งถ้ากูเป็นเลยไปมายาความดันกูอยู่ห้องแล้วใครจะเอามาให้กู
เนี่ย
นะ
เคยเข้ามั้งแต่ฉันไม่เคยเข้า
ไม่ใช่แล้วถ้ายายโอเข้าไปอะ กลัวผีหรือผีกลัว
กลัวผีกลัวค่ะ
ผีกลัวกูปะ
เดี๋ยวด่าแน่นอนกูรู้
อย่างนี้เลย
ใครกลัวใคร
อ้าย
ไป
กูอาจจะกิน
เออ
มึงไปกันสามคน
หุยตาเดียวไม่เอากลัว
ไม่เอา ไปแม่ไปอะฉันมอบกล้องให้
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลยไป
กับพี่นาที
ไป
กลัวฉันคลอดบุตรเป็นมาได้นะ
แล้วกินแล้วกินตรงนี้ให้เต้นไม่เต้นแล้วเต้นตรงนี้ เออ
แล้วเต้นตรงนี้เลยจบ
ยังไงคะ
ยังไง
ฉันไม่กล้าเข้าคนเดียวหรอกนะ
อุ้ยอากาศดีมากเลยอะ
จริง
แบบฤดูหนาวแล้วอะ
แต่ดูหนาวที่มีฝนก็งงอยู่ ไม่เข้าใจว่าคืออะไรฝนตกล้างหน้าไก่หรืออะไรหรือเปล่างงไปหมดอีดอกสถานการณ์เนี่ย
เออ
อ่า
ปาเดี๋ยวจะปิดคลิปกันดีกว่าทุกคนค่ะ
เออ
คลิปหน้าว่ายังไงเอ่ย
ปิดแล้วนะ
คลิปหน้าก็เดี๋ยวอาจจะ ยังไงดีอะ ไปไหนก็รอติดตามชมแล้วกันเนาะ
เออ
เพราะว่าอะไร พายุเข้าแล้วอีดอกตอนเนี้ยพายุเข้าแล้วตอนเนี้ย
คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะ
อากาศดีมาก